ทอชตราคบเพลิง ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ฟื้นฟูทุกชีวิต สู่ครัวโลก
ว่ากันว่าค่าปุ๋ยค่าเคมีค่ายาค่าแมลงเนี่ย มันแพงกว่าค่าข้าวที่คุณปลูก
ทำไมเกษตรกรไม่รวย บ้านหลังสุดท้ายคือ แผ่นดิน
นี่คือคำตอบ
ก็แบบว่าเมื่อก่อนเคยใช้สารเคมีอ่ะมันได้น้อยใช่ไหมโหดินมันแข็งมากแล้วก็ไส้เดือนจะไม่มีเลย โอ้ดินที่แรกปลูกยางก็ดินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแบบมันเป็นลูกรังดินแข็งๆเขาชั่งได้แค่เลยปากเข่งมันหน่อยมันจะได้ถึง60 โลเขาบอก สวนเนี่ยหนักมาก
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับรายการดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้ ผมและทีมงานจะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปยังจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ ของเกษตรกร ชาวสวนยางพาราท่านหนึ่งครับ ที่เขาประสบความสำเร็จ เรียกได้ว่าน้ำยางของเขานั้น เปรียบได้กับน้ำนมของแม่ที่หล่อเลี้ยงทุกคนในครอบครัว รวมไปถึงได้ส่งเสียลูกๆอีก2คน เรียนจนจบปริญญาตรี เพราะว่าน้ำยางของเขานั้นเป็นน้ำยางที่มีคุณภาพ พอๆกับผืนดินผืนนี้ครับ ที่เดินไปทางไหนก็จะพบเจอไส้เดือนจำนวนมากอย่างง่ายดาย แน่นอนครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้นั้น เนื่องจากเขาใช้แนวทางการทำเกษตร ที่พวกเราพยายามเผยแพร่อยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือแนวทางเกษตรดินดีนั่นเองครับ เรื่องราวของชาวสวนท่านนี้จะเป็นอย่างไร และแนวคิดที่เขาใช้ดำเนินในชีวิตนั้นจะเป็นอย่างไร คุณผู้ชมไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ ในรายการดินเปลี่ยนชีวิต
สวนยางพารากว้างใหญ่ไพศาลปกคลุมผืนดินในตำบลลาดกระทิงอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราที่นี่คือแหล่งเกษตรกรรมสำคัญแห่งหนึ่งของชาวบ้านก็ว่าได้เพราะถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ภาครัฐได้จัดสรรให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์เป็นแหล่งทำกินเพื่อเลี้ยงครอบครัวของพวกเขา สวนยางพาราของชาวบ้านแถบนี้ค่อนข้างเขียวขจีแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผลผลิตจะเป็นที่น่าพอใจเนื่องจากหลายคนต่างผิดหวังกับผลผลิตของตัวเองมีชาวสวนยางพาราหลายคนในแถบนี้ที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จในอาชีพของตัวเองแตกต่างกับชาวสวนยางพาราท่านนี้
ก็แบบว่าเมื่อก่อนเคยใช้สารเคมีอ่ะมันได้น้อยใช่ไหมเคยกรีดตรงนู้น ตอนที่ใส่เคมีอ่ะ น้ำยางมันจะได้ประมาณสัก400 กิโลเนี่ย20 ไร่นะแต่คนที่ผู้ชายเขามาซื้ออ่ะ เขาบอกเอ๊ะยางทำไมถึงหนักจังเขาบอกว่าช่างยางที่อื่นนะ ยางแบบว่าเข่งหนึ่งอ่ะเขาชั่งได้แค่เลยปากเข่งมันหน่อยมันจะได้ถึง60 โล แต่ไปบอกไปถ้าไปสวนอื่นนะเขาไม่ได้ใช้ทอดเขาไม่รู้จักเนาะเขาบอกใส่มูลน่ะมันยังไม่หนักเลยเขาบอก สวนเนี่ยหนักมาก ความเปลี่ยนแปลงมันเห็นตรงนี้แล้วได้น้ำหนักดีมาก
สำเนียงบานเพียรเป็นชาวนครสวรรค์ที่มาตั้งหลักปักฐานสร้างครอบครัวบนผืนดินบ้านเกิดของภรรยาเวลาเดียวกันเขาก็พยายามบุกเบิกสร้างที่ทำกินเป็นของตัวเองหลังจากภาครัฐได้จัดสรรพื้นที่บางส่วนให้ใช้ประโยชน์ทางการเกษตร
บุกเบิก ที่ทำมาหากิน แล้วก็มาได้แฟนที่นี่เพราะแฟนเขา มีที่อยู่ที่นี่ จนทุกวันนี้ก็มันก็ไม่ได้ปลูกหันมาปลูกยาง เพราะมันราคาถูกแฟนเขาทำสวนยางครับเขามีสวนยาง พอเลิกจากทำมันก็ได้มากรีดยางที่นี่ ตอนนั้นยังกรีดไม่เป็นและฝึกในต้นเลยครับ
กว่า 30 ปีที่สำเนียงได้พลัดถิ่นฐานบ้านเกิดมาตั้งหลักปักฐานบุกเบิกผืนดินสร้างรายได้เพื่อเลี้ยงคนในครอบครัวโดยเริ่มจากการรับจ้างกรีดยางพาราไปวันๆเท่านั้น ในอดีตเขายังเคยลองผิดลองถูกกับการปลูกมันสำปะหลังแต่กลับได้ไม่คุ้มทุนกระทั่งเขาตัดสินใจปลูกยางพารา
เขาปลูกใหม่ๆยังกรีดไม่ได้ก็ไปรับจ้างที่อื่นก่อนแถวๆใกล้ๆเคียงเพราะเขาก็มียางกันเยอะแล้ว ก็ตะเวนไปทั่วไปกรีดไปทั่ว ทีนี้พอยางใหญ่แล้วเราถึงได้กลับมากรีดยางเราเอง
ยางพาราของเขาบนผืนดินแห่งนี้ปลูกนานมากว่า 15 ปีแล้วและปัจจุบันเขามีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากสวนยางพาราเมื่อเขาตัดสินใจเดินตามแนวทางรูปแบบเกษตรดินดีซึ่งเป็นแนวทางในการฟื้นฟูดินฟื้นฟูผลผลิตนั่นเอง
โหดินที่แรกปลูกยางก็ดินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแบบมันเป็นลูกรังดินแข็งๆได้ฟังวิทยุแล้วผมก็เลย ว่าดินไม่ดีมันแข็งผมก็เลยเอามาใส่ ดินก็ดีขึ้น ตอนนี้ น้ำยางก็เปอร์เซ็นต์ดีมากเลยน้ำยางหนักมากหาซื้อตลอดใส่ยางใส่อะไรผมก็เอามาตีใส่ทีละตันละตันแล้วดินก็ฟูมากเลยแล้วก็รากหากินมันโอ้โหมันขึ้นมาเยอะมาก ทีแรกผมก็ไม่รู้นึกว่าเป็นรากสับปะรด ลองไปหักดู มันเป็นรากฝอยของยางอ่ะโอ้รากยางมันขึ้นขนาดนี้
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ฟื้นฟูทุกชีวิต สู่ครัวโลก ยางพาราของสำเนียงเพิ่งมาอุดมสมบูรณ์ในช่วง 5 ปีย้อนหลังที่เขาปฏิเสธการใช้สารเคมี เพราะก่อนหน้านี้เขาทำตามคนอื่นๆกันมา นั่นคือการใช้ปุ๋ยเคมีเท่านั้น จนทำให้ดินแห้ง แข็งกระด้าง และค่อยๆเสื่อมสภาพ ในช่วงที่ดินเสื่อมสภาพ สำเนียงแทบไม่ได้กำไรจากสวนยางพารา แม้จะดูแลมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่สิ่งที่ได้กลับมากลายเป็นหนี้สินที่เพิ่มพูนขึ้น เขารู้จักกับรูปแบบการฟื้นฟูดินนี้จากเพื่อนบ้าน โดยมองข้ามการใช้สารเคมีกับสวนยางพาราของตัวเอง
ตอนใส่เคมีโหดินมันแข็งมากแล้วก็ไส้เดือนจะไม่มีเลย ไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอ ไส้เดือนก็ตัวใหญ่มาก โอ้โหเท่านิ้วก้อยอ่ะ ไส้เดือนน่ะแต่บางคนเขาเรียกไอ้เพนนี้เนี่ย ยาวเป็นศอกกันน่ะ
นับวันสวนยางพาราของเขายิ่งมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นจากรูปแบบเกษตรดินดีที่นำมาฟื้นฟูสภาพดิน แต่มันไม่ได้ฟื้นฟูเพียงสภาพดินเท่านั้น เพราะมันได้ฟื้นฟูผลผลิตและความเป็นอยู่ครอบครัวของสำเนียง จนสามารถส่งลูก2 คนให้เรียนจบปริญญาตรีได้อย่างสบายเหนือใต้ออกตกถ้าได้พบถ้าได้เจอไส้เดือนในนาใครก็ให้จำไว้เสมอพวกมันคือโรงงานสร้างเงินให้นางเกษตรกรไทยหมดหนี้กันทุกคน
คิดทำนวัตกรรมดินดีคือปุ๋ยที่ดีใช้แล้วมีไส้ดี ทอคิดทำเพื่อคนไทยชาวสวนและไร่ใช้ทอตาครบเพลิ
เนี่ยอย่างยางเขาจะใส่2 หนใส่เดือนพฤษภา ไปอีกประมาณสัก2 เดือนหรือ3 เดือนเนี่ยก่อนจะหมดฝนเขาจะใส่อีกหนหนึ่งใส่อีกหนที่เนี่ย ช่วงท้ายๆนะไส้เดือนจะขึ้นมาเยอะแหละ ไส้เดือนเยอะ
ถ้าคุณแค่ต้องการขายของเนี่ยคุณไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้เราแค่มานั่งคุยกันเปิดมาเลยว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าทอสเนี่ย
อืม อืม
มันดียังไงจบ
อืม อืม
แต่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กันเลยเราพูดถึง
อืม
ผลิตผลทางการเกษตรที่ยิ่งกินก็จะยิ่งอายุสั้นตายเร็ว
อืม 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 สิ่งที่ผมปรารถนาที่สุดถ้าเกิดผมจะทิ้งความร่ำรวยของเกษตรกรอย่างมั่นคงเอาไว้ให้เป็นมรดกของลูกหลานเนี่ย
ฮะ
มันน่าทำไหม อยากให้ทุกคนเคารพธรรมชาติมากขึ้นมากขึ้น นี่ก็คืองานที่ผมทำอยู่หากทุกคนร่วมกันเคารพธรรมชาติมากขึ้น ชีวิตผมก็มีความสุขมากขึ้น
ทอชตราคบเพลิงฟื้นฟูผืนดินฟื้นฟูชีวิตเกษตรกรไทยทอชคนทำนาเราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีมีไส้เดือนทอชคนเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
มาพวกเรามา ทอชตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกันพร้อมทอชเต็มคันมุ่งมั่นทุ่มเทมุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ๆทอชคือขวัญใจ พร้อมไปฟื้นฟูพื้นดินของไทยฟื้นฟูชีวิตใหม่ให้อยู่ดีกินดีเพื่อนบ้านไกลๆทอจะมุ่งไปเพื่อฟื้นฟูชีวิตใหม่ ให้เกษตรกร มาของเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไซเดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื้นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
โอ้อะไรกันเนี่ยโอ้โห
ทุกแก ทอด10 ตัน
โอ้พระเจ้าอะไรกันเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับน้าเน็ก
ทำไมหมู่บ้านนี้เกษตรกรร่ำรวยจังอะ
น้าเน็กที่เนี่ยเขาใช้ทอดกันทั้งบาง
ว้าว ว้าว
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก
ทอช นายแน่มาก
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่2 สัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนไชแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
มาพวกเรามา ทอสตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกันมุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ไกลทอชคือขวัญใจ ทอชตราคบเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไซเดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื่นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
อะไรกันเนี่ย
ทุกแก ทอด10 ตัน
โอ้พระเจ้าทำไมหมู่บ้านนี้เกษตรกรร่ำรวยจังอะ
นายเน็กที่เนี่ยเขาใช้ทอดกันทั้งบาง
ว้าว
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก
ทอช นายแน่มาก
ทอชตราคบเพลิง ฟื้นฟูผืนดิน ฟื้นฟูชีวิตเกษตรกรไทย ทอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี มีไส้เดือน ทอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้า เพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
โอ้ก็อยากให้บอกเกษตรกรบอกว่าปุ๋ยเคมีอย่าไปใช้มันเลยเขาไม่ใช้กันแล้วตอนนี้เขาใช้ปุ๋ยชีวภาพกันแล้วใช้ปุ๋ยเคมีไม่ไหวเลย สุขภาพไม่ค่อยดีอะ ก็ฟื้นฟูแบบว่าให้ดินดีอะมีขุยไส้เดือนพวกอะไรดินแบบดินไม่แข็งอะ มันทำให้ยางมันจะออกดี ขนาดผมใส่หนเดียวนะยังได้ขนาดนั้นนะ ถ้าใส่สองหนเนี่ยสุดยอดมากอ่ะผมกรีด 4-5 เมตรนานตอนนี้ไม่มีใครว่ากรีดได้เต็มถ้วยขนาดนี้แหละ ผมไม่มีโม้ อย่างแปลงนู้นอ่ะ โอ้โหสุดยอดอ่ะ
คุณผู้ชมครับ สิ่งแรกที่จะบ่งบอกเราได้ว่าผืนดินบริเวณใดมีการใช้แนวทางเกษตรดินดี มีการใช้วิธีการจากธรรมชาติ มาดูแลพืชไร่สวนของเรา นั่นก็คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากลักษณะของดินที่มีความนุ่ม มีความฟู และที่สำคัญครับ มองไปทางใดก็จะพบเจอมูลของไส้เดือนเกิดขึ้นจำนวนมากนั่นเอง นี่แหละครับคือสิ่งแรกที่จะสามารถบอกได้ว่าผืนดินบริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์ และผืนดินบริเวณนี้ถูกดูแลอยู่ด้วยธรรมชาตินั่นเองครับ
ลูกๆของสำเนียงอีก2คนเติบโตเรียนจบระดับปริญญาตรีไปหมดแล้วเหลือแต่เพียงคนเล็กและลูกหลานที่สำเนียงต้องดูแล ทั้งลูกและหลานถูกเลี้ยงดูมาด้วยวิถีของชาวสวนชาวไร่พวกเขาได้เรียนรู้การทำสวนยางพารากับสำเนียงแม้ว่าจะไม่ใช่การสอนอย่างเป็นทางการ แต่วิถีชีวิตได้สืบทอดจากสายเลือดต้นยางพาราของสำเนียงเติบโตอุดมสมบูรณ์ด้วยผืนดินที่ถูกฟื้นฟูด้วยรูปแบบเกษตรดินดีมาแทบทุกปี สภาพดินในเวลานี้เต็มไปด้วยธาตุอาหารตามธรรมชาติที่ดินสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวของมันเองรวมถึงไส้เดือนที่ขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้นทันทีที่ไม่มีการใช้สารเคมีในผืนดินแห่งนี้
ก็ฟื้นฟูแบบว่าให้ดินดีอ่ะมีขุยไส้เดือนพวกอะไรดินแบบดินไม่แข็งอ่ะ มันทำให้ยางมันจะออกดี ถ้านาดินแข็งใช้ปุ๋ยอย่างอื่นนะ มันแข็งพวกเคมีแข็งแน่นอน บางเจ้าเนี่ยเขา ได้เป็น7 มีดหรือ8 มีดหรือ10 มีดอ่ะถึงจะเต็มถ้วย อันนี้ ผมกรีด 4-5 มีดนานตอนนี้ไม่มีใครว่ากรีดได้เต็มถ้วยขนาดนี้แล้ว ก็กรีดยางติดก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วบางทีก็ มาเดินดู น้ำยางว่าต้นไหนจะออกดีไม่ดีแถวไหนจะออกดีไม่ดีเงี้ย เก็บเสร็จแล้วก็มากองทีนี้เดี๋ยวชาวสวนเขาไอ้คนซื้อเขาจะมารับซื้อเราโทรบอกเขาเขาก็มา
สำเนียงไม่จำเป็นต้องขนยางพาราไปส่งขายเหมือนกับเพื่อนบ้านแต่ทุกวันนี้มีผู้รับซื้อเดินทางมารับซื้อถึงสวนยางพาราเพราะทุกคนต่างพอใจกับผลผลิตของสำเนียง
ก็น้ำหนักดีค่ะ น้ำหนักเยอะ ที่อื่นคือแบบว่ายังไม่เต็มเข่งเต็มเข่งเนี่ยก็ยังไม่ถึง60โลค่ะ แต่นี่คือเต็มเข่งก็เลยแล้ว
<laughs> สำเนียงออกกรีดยางวันเว้นวันตามวิถีชีวิตคนเกษตรกรรมแม้ว่าอาจต้องตื่นแต่เช้ามืดและกรีดยางพาราเพียงคนเดียวก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกลำบากเพราะเมื่อเห็นผลผลิตของตัวเองมันก็ทำให้ยิ้มได้ทุกที
เอาเสือดินที่นี่ยังดี ขนาดเขายังว่ากรีดยางขนาดเอ้าตั้งยางเขาออกยางทำไมถึงออกดีจังผมไม่มีโม้ อย่างแปลงนู้นน่ะ โอ้โหสุดยอดอ่ะ เอาพูดเรื่องจริงถามแฟนได้เลยว่าโอ้โหใครมาก็บอกเขาไปตลอดอ่ะผู้ใหญ่แปลงยาวก็ยังบอกเลย บอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยเอาไปใช้ผมลองใช้มาแล้วก็มันนี่นะ โอ้โห ดึงคนเดียวไม่ไหวอะมันอ่ะต้องดึงสองคนอ่ะปีที่แล้วผมดึงสองคนหัวชนกันอ่ะ20 กว่าหัวมันแค่5 เดือน หัวขนาดแขนอ่ะ
ใครจะไปรู้ว่าจากคนรับจ้างกรีดยางพาราเลี้ยงครอบครัวไปวันๆจะสามารถสร้างสวนยางพาราของตัวเองขึ้นมาได้จนกระทั่งมารู้จักกับรูปแบบเกษตรดินดีซึ่งเป็นเสมือนตัวเปลี่ยนวิกฤตการณ์ทำสวนยางพาราให้กลับพลิกฟื้นผืนดินฟื้นฟูผลผลิตและฟื้นฟูชีวิตของเขาขึ้นมาอีกครั้ง
ทนแค้นแสนรำเค็ญ เช้าเย็น ต้องออกไปทำสวน ฉัน
ผลผลิตก็ดีแล้วยางก็ออกดี โอ้ก็อยากให้บอกเกษตรกรบอกว่าพวกปุ๋ยเคมีอย่าไปใช้มันเลยเขาไม่ใช้กันแล้วตอนนี้เขาใช้พวกชีวภาพกันแล้ว ผมก็นึกว่าคนเขา โกหกโกอะไรไปงั้นผมก็ไม่เชื่อ เอานอนฟังนอนไปนอนฟังมาผมลองได้ตัวผมเองเลยทีนี้ ผมถึงเชื่อ
ดีมันเป็นอย่างไร
เมื่อเรากรีดน้อยแต่เราได้ผลผลิตมากใช้ปุ๋ยเคมีไม่ไหวเลย สุขภาพไม่ค่อยดี แต่นี่มันไม่มีอาการอะไรนะ
หลังเป็นสาย
ก็ผมจะ60แต่ก็แข็งแรงเนอะแต่ไม่เคยใส่ สารเคมีเลย
ฟื้นฟูดินฟื้นฟูผลผลิตฟื้นฟูทุกชีวิตสู่ครัวโลก
เหนื่อยพอแล้วจะพอจะแม่จะลูกขอตอบแทนพระคุณ
สำเนียงไม่จำเป็นต้องออกรับจ้างกรีดยางพาราเหมือนในอดีตแต่ตอนนี้เขาไม่ต่างจากหัวหน้าตัวเองที่ต้องทำต้องขยันต้องอดออมเพื่อครอบครัวเพราะแม้ว่าตอนนี้เขาจะสามารถส่งลูกคนโตเรียนจนจบปริญญาตรีแล้วทั้งสองคนเวลาเดียวกันลูกคนเล็กและหลานๆก็ยังต้องพึ่งพาน้ำพักน้ำแรงจากชายที่ได้ชื่อว่าชาวสวนยางหัวใจแกร่ง ฐานัท มูลทองสงรายงาน
ให้ควา อุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทยกลับคืนมา ดินที่ดี ดินที่ดี
แล้วถ้าเราจะปลูกข้าวแบบศิลปินทำงานศิลปะคือการทำยังไง
หนึ่งชิ้นมันต้องมาจากหัวใจ มันต้องมีจินตนาการ
อ่า
คุณกำลังปลูกข้าวไม่ใช่สินค้า
อ่า
คุณต้องตัดคำว่าสินค้าออกไปจากพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหมด คุณปลูกข้าว คุณดูสิข้าวต้องเติบโตด้วยอะไร
อ่า
ด้วยดินที่ดี ด้วยดินที่สะอาด
อ่า อ่า
และข้าวคุณก็จะเติบโตมาด้วยคุณภาพ หอมมะลิเดินไปในนาที่มันกำลังมีต้นอยู่มันต้องหอม หอมเหมือนกับที่เราหุงข้าวเนี่ยไอหอมต้องขึ้นมา นี่คือการบรรจงสร้างของเกษตรกรที่มีศิลปะในการปลูก เสร็จแล้วเวลาข้าวหอมมะลิออกมาเป็นรวง เกี่ยวออกมา น้ำหนักมันต้องได้ คุณภาพเม็ดมันต้องดี แล้วเวลากินเนี่ย มันต้องนุ่ม
อืม
นี่มันคือการสร้างงานศิลปะอันหนึ่งที่โคตรงดงามเลยอะ
ติดตามรายการดินเปลี่ยนชีวิตทุกวันจันทร์วันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงทางททบ 5
คุณก็เคยเป็นแบบนั้นคุณก็เคยเป็นหนี้จากการทำการเกษตรแบบนี้
ถ้าหากว่าคุณต้องฟังแม่คุณนอนร้องไห้โหยหวนทุกคืนเพราะปัญหาของหนี้สินจากการทำนาทำไร่เนี่ย คุณจะลืมมันง่ายไหม เจ็บปวดที่สุดที่เดินเข้าผืนนาแล้วปลาหมอลอยตายปลาช่อนมันลอยตายปลาดุกไม่เห็นแล้ว ลูกกบลูกอ๊อดไม่มีแล้วเจ็บที่สุดในชีวิต